ยังไงแม่ก็คือแม่ของออน ออนเนรคุณผู้ให้กำเนิดออนไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วออนก็จะไม่ลืมพระคุณ ที่คุณอมรามีต่อออนด้วย
เดินเล่นต่อเป็นเพื่อนฉันอีกหน่อยนะ
จะดีเหรอคะ
ดีสิ นานๆฉันจะว่างสักที ปกติเนี่ยฉันไม่ค่อยได้ออกมาเดินเล่นอย่างนี้บ่อยๆนะ นึกซะว่า มาเป็นลูกสาวให้ฉันสักวันนะอรชา
ขอบคุณค่ะ